เมืองอู่ฮั่นที่เคยเป็นเมืองศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาอันเป็นที่มาของโรคโควิด -19 นะครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับมีแผนออกมาแล้วว่าจะกลับมาเปิดเมืองในวันที่ 8 เมษายน ปี 2563 นะครับอีกไม่นานนี้นะครับคุณผู้ชมอีกสักประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆนี้นะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นข่าวที่มาพร้อมกับช่วงเวลา 2 เดือนเต็มนะครับที่ดำเนินการปิดเมืองอู่ฮั่นมา นอกจากนี้ในรัฐบาลท้องถิ่นของมณฑลหูเป่ยเนี่ยยังประกาศว่าเมืองอื่นๆในมณฑลหูเป่ยที่ถูกสั่งปิด ในเวลาไล่เลี่ยกับอู่ฮั่นเนี่ยจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันพุธที่ 25 มีนาคมนะครับ ประชาชนในเมืองต่างๆนอกหูเป่ยเนี่ยสามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้หากมี QR code สีเขียวที่รัฐบาลออกให้กับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้ว ส่วนคนที่มี QR code สีเหลืองหรือว่าสีแดงแสดงว่ายังต้องรับการรักษาหรือว่ายังคงต้องสงสัยอยู่อันนี้ก็เป็นมาตรการที่จีนเนี่ยเขารองรับเอาไว้นะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับหากคนจีนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อื่นๆของประเทศอยากเดินทางเข้าหูเป่ยเนี่ยก็ต้องแสดง QR code สีเขียวเพื่อป้องกันการนำเชื้อเข้ามาแพร่ใหม่อีกครั้ง ส่วนอู่ฮั่นเนี่ยจะเดินทางเข้าออกได้หลังจากวันที่ 8 เมษายนเชื่อว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยจะเริ่มกลับมาทำการ อย่างไรก็ดีนะครับโรงเรียนและโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องรอฟังคำสั่งต่อไปนะครับมาตรการการจำกัดการเดินทางในเมืองใหญ่ของจีนช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อในมณฑลหูเป่ยได้เป็นอย่างมากวันนี้นะครับมีพบผู้ป่วยใหม่1รายเท่านั้นแต่ว่า5วันที่ผ่านมาจีน ตามแถลงของทางการจีนนะครับไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เลยตลอด5วันที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขการแพร่ระบาดโดยรวมนั้นอยู่ที่ 67,801 คน
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิต 3,160 คนนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยสั่งปิดเมืองอู่ฮั่นมาตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมนะครับมีการยกเลิกเที่ยวบินรถไฟและรถโดยสารทั้งหมดขณะที่ถนนที่ใช้โดยสารเข้าเมืองถูกปิดทั้งหมดเช่นกันก่อนที่เมืองอื่นๆในมณฑลจะปิดตามด้วยมาตรการที่คล้ายๆกันนะครับ ปัญหาถัดมาหลังจากที่อู่ฮั่นและหูเป่ย จะทำการเปิดเมืองเนี่ยก็คือการรักษาผู้ติดเชื้อใหม่ซึ่งตั้งใจว่าหลังจากนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องรับมือกับการที่คนจากภายนอกเนี่ยจะนำเชื้อไวรัสกลับเข้าไปที่เมืองอู่ฮั่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับอู่ฮั่น เมืองที่ไวรัส โควิด -19 นั้นแพร่ระบาดออกมาวันที่ 8 เมษายนนี้ก็จะยกเลิกการปิดเมืองแล้วนะครับ
ค่ะ
จะใช้คำว่าเปิดเมืองกลับมาเป็นปกติเนี่ยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าโรงเรียนกับมหาวิทยาลัย อาจจะต้องปิดไปก่อนแต่ว่าอย่างน้อยนี่ก็เป็นภาพบวกจากเมืองต้นตอของไวรัสนี้นะครับก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมืองไหนประเทศไหนที่สามารถจัดการรับมือได้อยู่หมัดเนี่ยก็จะทยอยกลับไปใช้ชีวิตปกติให้ได้มากที่สุดก่อน